สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวัสดีพี่ต้อมชฎาพรด้วยนะคะ นี่คือ กิ่งปักชำพีนัทบัตเตอร์นะคะ ที่จิตตัดยอดออกมาปักชำนะคะ ตัดยอดออกมาจากต้นแม่ของเขา ซึ่งต้นแม่ของเขานะคะ ก็เป็นกิ่งปักชำที่พี่ต้อมให้มานะคะ เป็นกิ่งเล็กๆสั้น ๆ มีรากแล้วพี่ต้อมให้มานะคะ จิก็มาเลี้ยงเอาไว้แล้วจิก็มาตัดยอดของเขามาปักชำอีกทีหนึ่งนะคะ นี่มีแต่กิ่งปักชำทั้งนั้นเลย ทีนี้รู้สึกว่าเขาจะดูเหลืองๆเนาะทุกคนเนาะทำไมพี่ต้อมตัวเหลืองจังเลยอ่ะดู <laughs> แตกยอดออกมาใหม่นะคะ แต่ว่าดูเหลืองๆเนาะ อืม สงสัยพี่ต้อมจะขาดสารอาหารนะคะ <laughs> เดี๋ยวเติมสารอาหารให้พี่ต้อมสักหน่อยเนาะได้เวลาย้ายเขาแล้วนะคะ นี่ทุกคนคือแบบรากเขา อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนี่ เหมือนรากจะเป็นเริ่มเป็นสีเขียวๆแล้วด้วยเนาะนี่ เห็นไหมคะทุกคน ดินที่จะใช้ในการย้ายนะคะ จิ๊ดก็ไปเอาอ่าข้างล่างก็คือรองก้นด้วยด้วยแกลบนะคะ เป็นแกลบเก่า ไม่มีขุยมะพร้าวก็เลยใช้แกลบเนาะ แล้วก็ไปเอาดินจากคอกไก่มานิดนึงนะคะ แค่รองก้นนิดหน่อย แล้วก็ดินจากบ่อเลี้ยงแหนแดงนะคะ นี่ ดินจากบ่อเลี้ยงแหนแดงตอนนี้จิ๊ดปล่อย ปล่อยให้บ่อแห้งไปเลยนะคะ คือไม่เติมน้ำแล้วแหนแดงก็ตายหมดแล้วนะคะ <laughs> ทีนี้เขาตายแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นปุ๋ยให้เรานะนี่ เป็นปุ๋ยหมักจากแหนแดงแล้วก็มีปุ๋ยคอกแล้วก็มีดินด้วยนะคะ นี่ ย้ายพี่ต้อมนะคะ ลงในถุงที่ค่อนข้างใหญ่หน่อยจิ๊ดไม่แน่ใจไซส์อะไรนะคะ แต่เป็นไซส์เดียวกับที่จิ๊ดใช้ปลูกมะลิวันนั้นนะคะ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องเอาพี่ต้อมลงถุงก่อนนะคะคนคะนี่คือรากของเขานะคะ ลงมาถึงก้นกระถางแล้ว อ่ะทุกคนคะตอนนี้จิ๊ดย้ายพีนัทบัตเตอร์ของพี่ต้อมนะคะ ลงถุงใหญ่เรียบร้อยแล้วนะคะ ดินปุ๋ยหมักจากแหนแดงก็หมดไปถ้วยหนึ่งพอดีนะคะ สาเหตุที่พี่ต้อมแตกยอดมาใหม่แล้วแบบเหลืองขนาดนี้นะคะ ก็คิดว่าน่าจะเป็นขาดธาตุอาหารเนาะเพราะว่าในแก้วที่จิ๊ดปักชำเอาไว้เนี่ย สามสี่ เดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันมีแค่แกลบดำนะคะแล้วก็มีทรายก่อสร้างเล็กน้อยเนาะโปะไว้ด้านบนแค่นั้นนะคะ เพราะนั้นพืชเขาเริ่มโตแล้วเนี่ยเขาก็ต้องการสารอาหารเนาะโดยเฉพาะธาตุไนโตรเจนเนาะที่เป็นธาตุหลักในการเจริญเติบโตของพืชทุกชนิดในช่วงระยะแรกๆแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะดูเหมือนว่าเอ้ยแตกยอดใหม่ แต่ว่ามันดูเหลืองผิดปกตินะคะ มันมันเหมือนแบบว่าไม่ใช่การแตกยอดใหม่ที่แบบเป็นใบเขียวอ่อนปกติ อันนี้มันอ่อนแบบดูเหลืองนะคะ รู้เลยว่าแบบเออ เขาต้องการธาตุอาหารเนาะอืมเพราะว่ามันมีแค่แกลบดำแล้วก็ทรายเนาะ บันทึกเอาไว้นะคะ วันนี้วันที่ถ่ายทำอยู่นี้คือวันศุกร์ที่ สามสิบ ธันวาคม หกห้า นะคะ หลังจากที่เราย้ายต้นกล้าไปแล้ว แล้วก็มีปุ๋ยหมักจากแหนแดงเป็นธาตุอาหารไนโตรเจนเพิ่มให้เขาเนี่ยนานเท่าไหร่นะคะ เขาถึงจะเริ่มเปลี่ยนแปลงนะคะ เริ่มเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีเขียวนะคะ คอยดูนะคะท่านผู้ชมนี้ก็คือบันทึกเอาไว้เนาะ ส่วนมากแล้วก็คือจะไม่ได้จดบันทึกอาศัยความจำและอันไหนที่จำไม่ได้ก็พยายามจะ บอกวันที่เอาไว้ในคลิปของตัวเองเพื่อที่จะได้มาย้อนดูคลิปของตัวเองนะคะ ว่าเออเราทำอะไรไปวันไหนเมื่อไหร่นะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาขึ้นหรือดีขึ้นหรือไม่อย่างไรนะคะ เราก็มาย้อนดูคลิปตัวเองได้ นี่นี่คือข้อดีอีกอย่างหนึ่งนะคะ ของการทำช่อง YouTube นอกจากที่ว่าใจรักแล้วนะคะอ่ะทีนี้เอาถุงมาเรียงกันไว้กับมะลิเลยนะคะ เขียวกับเหลืองปนกันเลยทีนี้ โอเคค่ะท่านผู้ชมค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะ ไว้เขา หายป่วยเมื่อไหร่นะคะ จะมาอัปเดตให้ดูแน่นอนนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ